สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกๆ คนนะคะ มาพบกับป้ายุ้ยตะลุยดวงค่ะโอเคค่ะ มา เรามาเข้าช่วงที่ทุกๆคนรอคอยอ่ะรู้เปล่าก็ไม่รู้แต่ยุ้ยเชื่อว่าทุกคนรอคอยนะคะ ช่วง Pick a Card ดวงรายวันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาดูกันว่าการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ แล้วก็คำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะ มีอะไรกันบ้าง มา โอเค เริ่มกันที่กองที่หนึ่งนะคะ หน้าหลังไพ่อันนี้นะคะ กองที่หนึ่งค่ะ <coughs> อันนี้กองที่สองนะคะ อ่า สีม่วง สีม่วง กองที่สามนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆ ทุกๆคนนะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธินะคะ อธิษฐานนะคะ แล้วก็ขอเลือกกองที่เป็นกองของเรานะคะ คิดไว้ในใจก็ได้ หรือว่าพิมพ์บอกมาข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ ว่าเลือกกองไหนนะ มีด้วยกันสามกองด้วยกันค่ะ มา เรามาดูกันว่า แต่ละกองมีความหมายว่ายังไงนะคะ เอากองไหนได้ก่อนไหน กองไหนก่อนดีคะ <laughs> อ่า กองที่สองแล้วกันนะคะ ไม่ค่อยได้เลือกก่อน กองที่สองนะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ การงานค่ะพรุ่งนี้นะ ขึ้นมาเจ็ดถ้วยนะคะ คือพรุ่งนี้น่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอยากจะทำ ทำให้มันรู้สึก โอ้ย อันนี้ก็อยากทำ ไอ้นู่นก็อยากทำ ไอ้นี่ก็อยากทำ มีรายการที่อยากทำเยอะแยะไปหมด ก็ให้เลือก อาจจะต้องเขียนออกมานะ เพื่อที่จะได้จัดลำดับความสำคัญถูกว่า เออ เราควรจะทำอะไรก่อนหลังดีนะ บางทีมันฟุ้งๆอยู่ในหัว แล้วบางทีอาจจะไม่ได้ทำเลยสักอย่าง หรือไม่ก็ทำไม่เสร็จเลยสักอย่างนะคะ อ่า คิด เขาเรียกว่า ลิสต์ออกมานะคะ ว่ามีรายการอะไรบ้าง แล้วเราก็ค่อยมา ทำไปทีละอย่างนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ การเงินค่ะ The Tower ขึ้นมานะ พรุ่งนี้ในเรื่องของการเงินก็อาจจะมีรายจ่ายแบบฉับพลันกระทันหันด่วนไม่ทันตั้งตัวนะคะ เออ แบบฉุกเฉินเป็นเรื่องของการใช้เงินฉุกเฉินมากกว่านะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ มันมองว่าเป็นเรื่องของการใช้เงินนะ ไม่ได้มองว่าเป็นรายรับนะคะ มองว่าเป็นการรายจ่ายมากกว่ารายจ่ายแบบว่า ไม่ได้อยู่ในแผนเราเลยอ่ะ ปุบปับต้องจ่ายไปอย่างนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาหนึ่งถ้วยนะคะ หมายความว่าพรุ่งนี้อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะมีเรื่องราวดีๆ จุดเริ่มต้นดีๆ ในเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ก็ขอให้เขาเรียกว่าบางทีก็เป็นเรื่องของการพูดจาดีๆให้แก่กันนะคะ ก็ เขาเรียกว่า เป็นเรื่องดีๆแล้วกันนะ ในวันพรุ่งนี้ อืม ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้ค่ะขึ้นมาคิงดาบนะคะ บางทีนะคะการที่เรา มันมีความยากลำบากมันมีความ คิดมากใน ในบางเรื่องอยู่นะมองว่าพรุ่งนี้ สิ่งที่ต้องลำบากต้องตัดสินใจยากในวันพรุ่งนี้นะคะน่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่ามันขึ้น The Tower มานะมันปุบปับคุณต้องตัดสินใจ เดี๋ยวทันทีเดี๋ยวนั้นนะคะ ก็ขอให้คิดให้รอบคอบแล้วก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดเนาะอย่าลังเลในในการที่จะต้องตัดสินใจในครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะก็ รอบคอบดู รายละเอียดต่างๆแล้วก็ตัดสินใจไปเลยนะอย่าลังเลค่ะโอเคนะคะจบแล้วนะคะในกองที่สองค่ะ ต่อไปกองไหนก่อน กองที่หนึ่งละกันนะคะมาดูกันกองที่หนึ่ง <coughs> การงานค่ะกองที่หนึ่งขึ้น Temperance มานะคะ อ่าพรุ่งนี้นะคะก็น่าจะมีเรื่องของการได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะรู้ว่าอาจจะมีการเดินทาง แล้วก็ ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะว่าการเดินทางครั้งนี้หรือว่าการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆครั้งนี้นำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะสิ่งที่พัฒนามากขึ้นเป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินค่ะโอ้สิบถ้วยขึ้นมาเลยพรุ่งนี้ ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีนะคะในเรื่องของการเงินก็ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะคะสามารถซื้อหาหรือว่า ใช้เงินตามที่ได้สิ่งในอะไรนะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะในเรื่องของการเงินนะว่าอยากจะซื้ออะไรหรือว่าอยากจะได้อะไรนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะได้จะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขึ้นมาสามเหรียญนะคะก็คือเอ่อ พรุ่งนี้น่าจะถ้าเกิดเป็นคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยหรือพบปะเจอใครใหม่ๆเข้ามานะรู้ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์จากเอ่อ เขาเรียกอะไรนะลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าคนรู้จักนี่แหละจะแนะนำในเรื่องของคนรักเข้ามานะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็น่าจะมีแผนหรือว่ามีการ คิดอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะอ่ามองว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะคะในการที่ได้พูดคุยได้วางแผนบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าขึ้นมาอัศวินเหรียญเขาบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ในที่ที่ถูกต้องถูกที่ถูกเวลาถูกทางและก็ขอให้ทำ ในปัจจุบันนี้นะคะทำไปอย่างเรื่อยทำไป เขาเรียกอะไรมีวินัยทำไปอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วเดี๋ยวคุณก็จะไปถึงจุดไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะคะอย่าวอกแวกนะเออตั้งก็คือตั้งเป้าไว้แล้วอ่ะก็ให้ทำไปให้ถึงเป้าหมายไม่วอกแวกไม่ลังเลไม่ท้อถอยนะคะคุณมาถูกทางแล้วนะคะไพ่ย้ำอีกทีหนึ่งค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะกองสุดท้ายค่ะกองที่สามนะคะมาดูกัน การงานนะคะพรุ่งนี้ขึ้นมาแปดดาบเนาะ มันเหมือนกับว่ามันไม่มีทางออกมันเหมือนมันเหนื่อยล้าไม่มีทางออกไม่อยากไม่อยากจะขยับทำอะไรเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะมีอาการเหมือนรู้สึกป่วยรู้สึกไม่สบายใจไม่สบายกายเลยอะในวันพรุ่งนี้นะคะในการทำงานบางทีเราอาจจะต้องพักก่อนนะแล้ว เขาเรียกว่าอาจจะต้องไปเปิดหูเปิดตาหรือว่าทำอะไรให้มันสมองมันปลอดโปร่งนะคะแล้วมันจะคิดแก้ปัญหา ต่างๆได้เออก็ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันก็หยุดพักก่อนแล้วก็ ค่อยๆหาทางออกอีกทีหนึ่งนะคะอืม ส่วนเรื่องการเงินพรุ่งนี้ค่ะอ่า The Magician ขึ้นมานะคะในเรื่องของการเงิน ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะในเรื่องของการเงินคิดหรือว่า วางแผนอะไรไว้หรือว่าต้องการอะไร ในเรื่องของการเงินนะคะที่ หรือว่ารอรอคำตอบเรื่องการเงินบางสิ่งบางอย่างอ่ะก็พรุ่งนี้ก็จะมีข่าวดีนะคะในเรื่องของการเงินเข้ามานะอืมหรือว่างานที่ทำหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมามากขึ้นนะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์โอ้โหพรุ่งนี้งัดข้อกันเลยทีเดียวฮ่า ไม่ยอมกันเลยนะคะบางที เรา อันนี้มันเหมือนกับ บางทีความคิดเห็นในเรื่องบางเรื่องนะคะมันไม่สามารถที่จะยอมกันได้ก็ขอให้ บางทีต้องรับฟังความคิดเห็นของการด้วยเปิดใจด้วยนะคะต้องเป็นการเปิดใจ ยอมรับฟังความคิดเห็นแล้วความสัมพันธ์ของเรานะคะมันจะได้ ไปต่อได้นะคะไม่ไม่มีปัญหาไม่มีทะเลาะกันนะคะในวันพรุ่งนี้นะระวังในเรื่องของความคิดเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ ส่วนคำแนะนำค่ะในวันพรุ่งนี้ อ่าขึ้น Hermit มานะคะเขาบอกว่าให้กลับมาอยู่ที่ตัวเองนะคะกลับมา ถามความรู้สึกของตัวเองนะแล้วก็ หมายถึงว่ามา อย่างที่บอกว่าอย่างมันเหมือนกับว่าในเรื่องของการงานเราหาทางออกไม่เจอนะคะแต่การที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองการที่มาศึกษา หรือว่าหาความรู้เพิ่มขึ้นมันเป็นการแก้ปัญหาหรือว่าหาทางออกที่จะทำให้เรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆเนี่ย มัน ผ่านไปได้นะคะยังไงก็กลับมาที่ตัวเองแล้วก็มาศึกษาหาข้อมูลอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับงานหรือว่าเกี่ยวกับ เรื่องของการเงินที่มันจะเป็นช่องทางที่มันจะเข้ามาก็ได้นะคะอันนี้มันคือการที่กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาศึกษาวิชาความรู้ต่างๆด้วยตัวเองนะคะ โอเค ก็จบลงแล้วนะคะใน Pick A Card ดวงรายวันนะคะ